NISSAN NAVARA นะครับวันนี้ที่เขามาจัดนะฮะล้อยางโชคนะครับตรงนี้ ชุดเล็กๆนะหนึ่งชุดนะฮะงบประมาณนะครับตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยเพื่อนๆงบประมาณไม่เกิน สี่หมื่น บาทมามีอะไรบ้างนะครับมาดูกัน NISSAN NAVARA นะฮะ รูสเปคล้อก่อนนะครับเป็นล้อขอบสิบหกก่อนนะฮะเป็นลายเบลเล่นะเพื่อนๆนี่นะฮะเป็นหกรูร้อยสิบสี่นะครับตัวนี้เป็นโรงงานของไทยอลอยนะครับตัวแบรนด์ดีนะฮะล้อเบานะครับแข็งแรงทนทานนะฮะเป็นสีดำนะครับตัวห้าก้านของเบลเล่นะครับเพื่อนๆนะตรงนี้หกรูร้อยสิบสี่นะครับอันที่สองนะครับตัวยางนะนะยางด้านหลังเพื่อนๆเนาะยางด้านหลังนะครับจะเป็นยางตัวสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับตัวโอตานิ เอส เอ สองพันนะครับดอก all terrain นะฮะผ้าใบนะครับหกชั้นเอาไว้ลุยได้นะครับทุกสถานการณ์ตัวหนังสือสีขาวนะครับนะเปลี่ยนด้านนอกด้านในได้หมดนะครับตัวยางโอตานินะฮะตรงนี้นะครับพร้อมกับนะครับตัวโชคนะครับนะฮะโชคโชคตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นโชคเดิมนะครับของตัว เค วาย บี คายาบ้านะครับพร้อมกับสปริงนะฮะสปริงเดิมอันนี้พี่เขาเอาตัวของ sub tank ออกนะครับตรงนี้อีกคู่หน้านะครับกับลูกหมากกันโคลงนะครับของแรมฟอร์เดอร์นะครับ นะซ้ายขวานะฮะเพื่อนๆแบรนด์นี้เลยนะฮะของดีแน่นอนนะครับแต่ละอย่างนะฮะเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะฮะแล้วก็เอามาโชว์นะฮะตอนเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะยังไงเดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาไปติดตั้งสักครู่หนึ่ง